เนื้อมาร์กจะมีความเย็นนะคะ มีความเย็นต่อผิวหน้าของเราค่ะ เราก็มาร์กทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาทีเลยนะคะ ทำสูตรนี้เป็นประจำรอยฝ้ารอยกระหรือว่าจุดด่างดำจะค่อยๆจางลงอย่างแน่นอนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ติ๋งจากช่อง Tingnee Channel นะคะ ติ๋งฝากกดlike กดแชร์ กดติดตามช่องติ๋งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ติ๋งมาแชร์สูตรดีๆของการมาร์กหน้าลดรอยฝ้ากระแล้วก็จุดด่างดำให้จางลงนะคะ จากหัวไชเท้าเจลว่านหางจระเข้แล้วก็น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ หัวไชเท้านะคะเป็นพืชที่รักษาฝ้าได้ดีที่สุดค่ะ เพราะว่ามีไกลโคไซด์นะคะ ที่อุดมไปด้วยวิตามิน A ที่มีผลวิจัยตรงกันว่าช่วยลดเรื่องฝ้ากระได้อย่างเห็นผลชัดเจน และยังเข้าไปช่วยผลัดเซลล์ผิวคล้ำลดเม็ดสีเมลานินทำให้ผิวหน้าของเราขาวกระจ่างใส เพราะว่ามีวิตามินซีแล้วก็ B แล้วก็วิตามินหลากหลายชนิดนะคะ เจลว่านหางจระเข้นะคะ เจลว่านหางจระเข้อุดมไปด้วยวิตามินหลากหลายชนิด แล้วก็ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น ผิวแลดูกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้ผิว และยังช่วยปกป้องผิวจากแสงแดด และยังทำให้ผิวนวลเนียนขึ้นด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ เรานำหัวไชเท้านะคะ ไปล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็นำไปตำไปขูดหรือว่าไปปั่นนะคะ ใช้ประมาณ 1-2 ช้อนชาค่ะ เราก็จะเติมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ลงไปในหัวไชเท้าที่เราตำให้ละเอียดนะคะ หรือว่าปั่นให้ละเอียดค่ะ ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วก็บี้ให้น้ำหัวไชเท้านะคะ ออกมาผสมกับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วเราก็ค่อยแยกน้ำออกมาใช้ประมาณ1ช้อนชานะคะ เราก็จะได้น้ำหัวไชเท้าที่เข้มข้นสูง แล้วก็น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ที่เราเติมลงไปค่ะ เราค่อยนำมาผสมกับเจลว่านหางจระเข้นะคะ เจลว่านหางจระเข้เราจะใช้ 1 ช้อนชาเหมือนกันค่ะ เจลว่านหางจระเข้นะคะ เราก็จะใช้ 1 ช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำน้ำนะคะที่เราผสม น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ลงไปในเนื้อ หัวไชเท้านะคะ ที่เราทำตำให้ละเอียดนะคะ เราก็จะใช้น้ำนะคะ ประมาณเท่าที่เราเอาได้ค่ะ มาผสมกับเจลว่านหางจระเข้นะคะ เราก็จะใช้ประมาณ1ช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาคนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปมาร์กหน้าทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาทีแล้วค่อยล้างออกนะคะ ทำสูตรนี้มาร์กหน้าเป็นประจำสม่ำเสมอสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งนะคะ จะช่วยทำให้รอยฝ้ากระหรือว่าจุดด่างดำจะค่อยๆจางลงค่ะ ผิวหน้าของเราจะขาวกระจ่างใสขึ้น เนียนนุ่มขึ้นอย่างแน่นอนเลยค่ะ ไปลองทำสูตรนี้มาร์กหน้ากันดูนะคะ ง่ายๆแล้วก็ ดีต่อผิวหน้าของเราทำให้ผิวหน้าของเราสวยใสขึ้นเลยค่ะ ถ้าใครชอบสูตรนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามติ๋งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ